สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ MX5 นะครับ หรือที่เรียกว่า Miata นะฮะ ส่วน NA เรียกว่า Unos นะครับ อันนี้มันเป็นหลังคาที่ใส่อยู่นะฮะเป็นหลังคาอ่อนนะครับ นี่ฮะมาให้ดูนะ หรือเรียกว่าหลังคาผ้านั่นเองนะครับ สวยมากเลยฮะ เจ้าของก็หล่อด้วยฮะคันนี้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวดูหลังคาแข็งครับนี่ครับ เตรียมประกอบหลังคาแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เอาหลังคาผ้าลงเรามาดูกันครับว่าจะเอาหลังคาผ้าลงยังไงนะครับนี่ครับทีมช่างสุดหล่อฮะสองคนเลยฮะเนี่ยดูนะฮะทางใต้นะครับ กดกิ๊บล็อกออกนะฮะค่อยๆพับนี่ฮะพับแบบนี้เลยนะฮะเหมือนที่ช่างกำลังทำอยู่ฮะนี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นนี่ฮะนี่ครับสวยงามไหมครับ เงาวิ้งเลยนะครับ หลังเบาะตัว M นะครับมาดูกันครับ นี่ฮะพร้อมจริงๆฮะยกมาแล้วครับ นี่นะฮะเดี๋ยวได้มาเกี่ยวตรงนี้นะฮะนี่ฮะดูตำแหน่งในการวางนะครับ จะเป็นหัวหมุดอยู่นะฮะเกี่ยวเสร็จแล้วดึงขึ้นไปด้านหน้านะครับ นี่ฮะก็มาล็อกครับ โอ้โหอันนี้ยิ่งกว่าระบบไฟฟ้าอีกครับ4 วินาทีเรียบร้อยแล้วฮะระบบไฟฟ้าที่ทำงาน ใช้เวลานานมากนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะหลังคาแข็งภายใต้หลังคาอ่อนนะฮะใน Miata นะครับ Unos รวมถึง MX5 นะฮะโอเคสวยงามเลยครับ เรียบร้อยครับ